กำลังจะไปอยู่เวรจ้า มาอยู่เวรจ้า ไม่มีอะไรนะคะ เหตุการณ์ปกติดี <laughs> ตรงนี้ก็ไม่มีโต๊ะแล้ว แต่ก่อนโต๊ะจะอยู่ตรงนี้ เราก็ย้ายมาไว้ตรงนี้แทนนะคะ <laughs> นี่โดยรวม ตอนนี้นะคะครูเดียก็คลุมโต๊ะกลางห้องไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้จะเป็นโต๊ะที่เราใช้สอนเด็กๆนะคะ เพราะว่าอีกโต๊ะหนึ่งครูเดียย้ายไปแล้วเนาะ แต่ก่อนนะเราจะมีโต๊ะตรงเนี้ย ตรงนี้นะคะ ตรงฝั่งทางนี้มันเอาไว้นั่งเอาไว้ทำงานอะไรเลย เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะยาวมากๆ แล้วก็จะกินสายตาของเด็กๆมากค่ะ ก็เลยเปลี่ยนใหม่อะเทอมนี้เราจะเอาไว้ตรงนี้ แล้วก็อาจจะเปลี่ยนตรงนั้นนะคะ ถ้ามีเวลาพอเนาะ ก็คือเทอม2แล้วนะคะ ก็จะเน้นในเรื่อง การเรียนที่มันเข้มข้นขึ้นนะคะแล้วก็ประกอบกับเราเนี่ยจะต้องมีการเตรียมสอบ NT ด้วยนะคะ เพราะว่าครูเดียอยู่ป.3 เนาะก็จะพาเด็กๆติวสอบนิดหน่อยนะคะแล้วก็เรียนให้มันเข้มข้นมากขึ้น เพราะว่าใครที่ยังอ่านอะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็จะต้องเน้นหนักให้เขาหน่อยนะคะ ก็เลยเปลี่ยนเอาโต๊ะตนที่บ้านนะคะ เป็นโต๊ะพับธรรมดา เอามาไว้ตรงกลางห้อง เอาไว้ยืนสอนนะคะ ก็คือจะไม่เอาเก้าอี้มาไว้ คือเราจะยืนสอน ถ้าเราอยากนั่งเราก็จะไปนั่งที่อื่นอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะสำหรับวางหนังสือวางอุปกรณ์นะคะ จะมีแจกันดอกไม้ที่จะได้มาเพิ่มเข้าไป มีกล่องใส่ปากกา ไว้บอร์ดนะคะ วางอยู่ประมาณนี้แหละ แต่ว่าก่อนหน้านี้เดี๋ยวเราจะไปเอาแผ่นพลาสติกมาคลุมหน่อยเพื่อมันจะได้เปื้อนน้อยลง ถ้าสมมติว่าเราเผลอวางแก้วน้ำเผลอวางอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วมันเปียกเงี้ยมันก็จะเปื้อน อันนี้คือซักมาจากบ้านแล้วเรียบร้อยนะคะมันยาวที่จริงมันยาวกว่าโต๊ะของตัวเองครูเดียก็เลยเอาแม็กเย็บบริเวณขอบตรงเนี้ยนะคะ ก็คือเย็บเรียบร้อยแล้วมันก็อยู่ดีนะคะ คือเราไม่ได้ใช้เข็มกับด้ายเนาะเอาง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วตอนนี้มันโล่งอยู่ครูเดียก็ จะจัดการนำดอกไม้นี่ดอกไม้นะคะ เนี่ยซื้อมาเป็นแพ็คแบบนี้นะคะ แพ็กเกจแบบนี้ง่ายๆ จากในแอป สั่งซื้อออนไลน์ทั่วๆไปนะคะ ก็ไม่แพงนะ ถ้าใครอยากจะซื้อมาตกแต่งห้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องเรียนห้องนอน ห้องรับแขกห้องอะไรก็ได้ ในห้องครัวสวยๆก็ได้นะคะ แต่ว่า ตอนนี้ครูเดียก็จะเอามาตกแต่งกับโต๊ะตัวนี้ค่ะ แล้วก็จะร้อย ลงไปนะคะ ก็ เริ่มกันเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ โต๊ะเสร็จแล้ว ตอนนี้เราจะมาติดบอร์ดตรงนี้ค่ะ ไว้ตรงไหน ก็เอาไว้ตรงนี้ค่ะ รู้สึกมันโล่งนะคะ ก็เดี๋ยวจะแปะลงไปเป็นพื้นก่อน แล้วก็ค่อยหาอะไรมาติดในภายหลังค่ะ ก็คิดว่าน่าจะเอาพวกคล้ายๆหญ้าที่เป็นพลาสติกอะค่ะ มาแปะดูแบบมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเอามาแปะลงไปเนาะ ก็ตกแต่งให้มันน่าอยู่ขึ้นมานะคะ นี่เหลือตรงนี้นะคะ ติดแล้วเรียบร้อย ก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปหาสีเขียวมาไว้ข้างในนะคะ ก็คืออาจจะเป็นหญ้าปลอม หรือว่าอาจจะเป็นสกอตไบรท์ค่ะ นอกจากนี้นะคะ นอกจากที่ครูเดียจะเตรียมห้องแล้วนะ ครูเดียก็เตรียม planner เอาไว้นะคะสำหรับเขียนของเทอม2ค่ะ เทอมแรกเนี่ยมันยังไม่เสร็จไม่เรียบร้อยนะคะ มันก็เลยแบบ ไม่ได้เขียนสักทีนะ ก็เลยโยกมาเขียนในเทอมที่2นี้นะคะ ก็เลยเตรียมไว้ก่อนเนาะ และนี่นะคะก็คือ planner ของครูเดียค่ะ นี่เล่มคือเล่มแบบขนาด A4 เลยนะคะ อันนี้ก็คือซื้อแฟ้มมาประกอบเองทั้งหมดทุกอย่างแล้วก็ข้างในนี่คือเราปริ้นเองนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในเป็นยังไง ในส่วนของตัวแฟ้มนะคะ ก็ซื้อมาเนี่ยมันก็จะเป็นแฟ้มแบบเปล่าๆไม่มีอะไรนะคะ เป็นโครงเหล็กตรงนี้เนาะ แล้วก็เป็นพลาสติกที่คล้ายๆพลาสติกที่เราปูโต๊ะอะค่ะ ก็จะเป็นประมาณนั้นเนาะ แล้วก็มีกระดุมมาให้1เม็ดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูข้างในนะคะ อันนี้ครูเดียก็ปริ้นออกมาเนาะ แล้วก็เคลือบพลาสติกนะคะ เคลือบพลาสติก PVC เนาะ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นมาพร้อมกับเจ้าตัวคั่นหน้าตรงนี้นะ แล้วครูเดียเนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นยี่ห้อ ตาช้างของเขาครูเดียก็เอากระดาษปริ้นออกมาแปะตัดแปะนะคะ ตกแต่งให้มันดูดีขึ้นมานิดนึง แล้วตรงนี้เดี๋ยวเราจะเขียนว่า ส่วนที่1เป็นอะไร ส่วนที่2เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นหน้าสารบัญเนาะ เนี่ยมันก็จะมีทั้งหมด10สีมาให้แบบนี้เลยนะคะ เรียงลงมาแบบนี้เลย สวยดีนะ ครูเดียก็เลยเอามาประกอบกันนะคะ เปิดมาก็จะเป็นประวัติของครูเดีย เป็นชื่อข้อมูลของครูเดียเนาะ แล้วก็มีตารางสอนของคุณครูค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของนักเรียนนะคะ ก็มีอะไรบ้าง มีวันเกิด วันเกิดมีอะไรบ้างนี่นะคะ แล้วก็ ตรงส่วนนี้เดี๋ยวให้ดูได้ เพราะว่ายังไม่ได้เขียนชื่อนักเรียนนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบข้อมูลผู้ปกครองนักเรียน อย่างเช่นวันเดือนปี มีใครมาติดต่อเราไหม ตรงส่วน อันนี้หน้าหลังนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบชื่อนักเรียน ชื่อพ่อ ชื่อแม่ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็มีอาจจะติดต่อด้วย LINE ก็ใส่ LINE ID มีอาชีพอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อใช้ในการติดต่อกันเนาะ เดี๋ยวก็ปริ้นออกมาเอง เรียบร้อย มาดูส่วนถัดไปค่ะ อันนี้ก็ไม่มีอะไร เอาไว้เป็นกระดาษโน้ตธรรมดานะคะ เผื่อแบบว่าพ่อแม่มาติดต่อด้วยเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็หน้าถัดไป ก็จะเป็นในส่วนของ ปฏิทินงานรายเดือนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปใส่ตัวเลขลงไปตามเดือนนะคะ ก็คือทำเอาไว้ให้มันสามารถเขียนได้หลายๆปี <laughs> เพราะว่าคิดว่าน่าจะทำแค่นี้แหละ ไม่น่าจะได้ทำอีก นะคะ ก็เดี๋ยวจะใส่ตัวนี้ลงไป ตัวเลขลงไป แล้วก็ลงรายละเอียดต่างๆ ว่าแต่ละเดือนมีงานอะไรบ้างเนี่ยนะคะ ตรงนี้ก็สามารถโน้ตได้ด้วย หน้าถัดมาก็คือสรุปว่าเดือนที่ผ่านมามีงานอะไรบ้าง เราจะจดบันทึกลงไป หรือบางที่เนี่ยอาจจะเป็นจดบันทึกการประชุมก็ได้ประมาณนี้นะคะ ก็คือครูเดียจะเอามารวมกันเลย ยำมิดรวมกันนะคะ มาส่วนของอันนี้ก็จะเป็นบันทึกว่าวันนี้เราสอนวิชาอะไรบ้างเรียงลงมานะคะ เดี๋ยวก็จะไปใส่ วิชาลงไป ก็คือครูเดียไม่ได้มิกไปเลยว่าวันจันทร์นี้ต้องเรียนอันนี้อันนี้นี้นี้เรียงกัน ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ค่ะ เพราะว่าโรงเรียนเนี่ยคือมันเป็นเด็กประถม เป็นโรงเรียนประถม เป็นเด็กประถมตัวเล็กๆเงี้ยเราก็สามารถยืดหยุ่นได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ ให้งานอะไรไปบ้าง แล้วก็สามารถเช็คได้ว่าทำไหมผ่านไหมอะไรเงี้ย นี่นะคะ ก็ ทำไว้หลายหน้าอยู่ ถ้าไม่พอก็จะปริ้นเพิ่มค่ะ มาในส่วนถัดไป อันนี้ก็จะเป็นบันทึกการสอนค่ะ ก็อย่างที่ครูเดียเคยบอกเนาะ ครูเดียก็จะจดลงไปก่อน ก่อนที่เราจะไปเขียนในบันทึกหลังแผนนะคะ เราก็จะจด เพราะว่าในนี้เราสามารถจดด้วยลายมือยังไงก็ได้ แต่ว่าบันทึกหลังแผนอะบางทีเราต้องนำไปใช้กับการประเมิน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องลายมือสวยนิดนึงนะคะ จะได้อ่านออกเนาะ ก็ต้องมาเขียนเอาลอกจากในนี้ไปใส่นะคะ อันนี้ปริ้นไว้เยอะเลย เพราะว่ามีกี่วันมีกี่ชั่วโมงก็จะพยายามใส่ลงไปนะคะ ให้ครบจำนวนจะตามวันของเทอม2อะค่ะ ก็คือ100วันเนาะ ส่วนตรงนี้ยังไม่มีอะไรนะคะ เนี่ยยังไม่มีอะไร ก็เลยยังไม่เสร็จ คิดว่าน่าจะประมาณนี้ก่อน ตอนแรกว่าจะเอาคะแนนนักเรียนใส่เข้าไปด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ทำไหม นี่แหละค่ะ planner ของครูเดีย ที่ให้ดูมาเบื้องต้นนะคะ ก็เป็นช่วงที่ครูเดียมาทำงานในช่วงอยู่เวรนะคะ เป็นครูเวร3 วัน <laughs> สำหรับปิด ภาคเรียนที่1นี้นะคะ แล้วก็จะมีบางวันที่ครูเดียอาจจะกลับไปติดบอร์ดติดอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ก็อาจจะยังไม่ได้เก็บภาพมาให้ดูเนาะ ก็เดี๋ยวไปเก็บภาพมาให้ดูอีกทีก็คือช่วงเตรียมการก่อนเปิดภาคเรียนที่2ค่ะ ก็อีกไม่กี่สัปดาห์นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะในคลิปถัดไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย